ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer ชิเกยโอ้เย่นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนสร้างเกี่ยวกับเครื่องบินกันนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเครื่องบินแบบข้างหลังเลยนี่นะครับผมเป็นไงนะฮะอย่างเท่นะครับเป็นไงนะฮะก็เป็นเครื่องบินลำเล็กนะฮะไม่สามารถ นั่งได้นะเอาไว้โชว์อย่างเดียวนะครับนี่เป็นไงนะถ้ามองไว้บนฟ้าเห็นปะ อ๋ออย่างสวยนะครับผมเป็นไงนะเอาไว้ตกแต่งอะไรก็ได้นะไปแบบเอาไปสร้างเล่นๆก็ได้นะครับเนี่ยเห็นว่าพอมองแบบข้างล่างนะฮะมันก็แบบจะดูดีมากเลยนะฮะสำหรับเครื่องบิน นะครับ โอเคนะวันนี้ก็จะมาสอนสร้างเจ้าเครื่องบินนี้กันแหละนะครับโอเคมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะอันนี้ก็คือที่ผมสร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของลานบินนั่นเองนะครับผม ยังสร้างไม่เสร็จเลย นะ <laughs> ครับโอเคสำหรับ part ที่แล้วนะฮะก็เป็นสอนสร้างสำหรับรถแมคโครนั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นไงนะฮะโอเคจอด3คันเลยนะฮะตรงนี้ก็เป็นเครื่องบินนะที่ผมสร้างเตรียมเอาไว้นั่นเองนะฮะสำหรับทำฉากนั่นเองนะครับตรงนี้ก็มีเครื่องบินสีแดงนะฮะสีส้มนะฮะเราจะมาทำสีเหลืองกันนะครับแบบนั้นเลยนะฮะโอเคนั่นคือตัวอย่างนะสำหรับเอาไว้บนฟ้าเฉยๆนะครับเดี๋ยวผมก็ทุบออกนะครับ โอเคนะก่อนอื่นเลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็ต้องเตรียมอุปกรณ์แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเตรียมเข้าไปนะครับ โอเคนะเมื่อคุณผู้ชมนะฮะเตรียมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ วางบล็อกนี้กันเลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะเป็นล้อเครื่องบินนั่นเองนะครับต่อมานะเราก็วางอันนี้กันนะครับนี่ตรงกลางเลยนะแล้วก็วางบล็อกแผ่นเล็กนะครับอันนี้ปุ๊บ นะสัก4บล็อกนั่นเองนะครับประมาณ4บล็อกนะฮะ1 2 3 4แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ วางข้างบนอีกนะครับให้เป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็มาวางบันไดไว้ข้างหน้าเลยนะครับแบบนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ยื่นออกมา ข้างหลังอีกประมาณ5บล็อกนะฮะ1 2 3 4 5นะแล้วก็ใช้บันไดนะครับวางตรงกลางไปนะครับวางหันเข้ามาข้างในนะครับแบบนี้ชึบ นะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็วางบล็อกนี้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นล้อหลังเครื่องบินนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้ปุ่มนะฮะวางไปนะครับนี่ ชึบ ชึบ นะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เพิ่งได้ ตัวหลักเครื่องบินเองนะครับ โอเคมาต่อมาเลยนะครับเราทำการก่อนอื่นเลยนะเราต้องเลือกสีเครื่องบินก่อนนะใครจะใช้สีไหนก็ได้นะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ โอเคนะแล้วก็หยิบอันนี้มานะครับแล้วก็อันนี้นะครับนี่เตรียมมาเลยนะเดี๋ยวสีเครื่องบินเก็บไปก่อนนะครับ โอเคนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็วาง เครื่องตรงนี้นะครับเครื่องตรงนี้เลยนะมันจะเป็นเครื่องบินอะอะไรวะเครื่องยนต์นะครับ <laughs> นึกอยู่ตั้งนานนะครับโอเคแล้วก็วางแบบนี้ไปนะครับ แล้วก็เก็บไปนะครับโอเคนะฮะส่วนอันนี้นะครับ แล้วก็วางตรงนี้ไปนะครับปึ๊บ นะครับแล้วก็วางนี้ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวนี้เราเก็บไปเลยนะครับ แล้วเราก็หยิบอันนี้มานะครับก่อนอื่นเลยนะเราก็วางตรงนี้ นะครับ ยื่นออกมา1บล็อกนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับปึ๊บเอา นะครับแบบนี้นะครับ นะเราก็วางนี้ไปชึบชึบ นะครับมันก็จะเป็นใบพัดสำหรับเครื่องบินข้างหน้าแล้วนั่นเองนะครับ นะแล้วก็อย่าลืมติดตรงนี้ด้วยชึบ นะฮะ อีกข้างหนึ่งด้วยนะครับนี่ ประมาณนี้นั่นเองนะครับ งอเป็นไงนะครับเราก็ได้ส่วนข้างหน้าของเครื่องบินแล้วนั่นเองก็เป็นเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ เป็นไงนะครับมา แล้วก็เก็บอันนี้ไปนะครับ นะต่อมาแล้วก็เอาป้ายนะครับออกมาวางติดตรงนี้เลยชึบ นะทำอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ ชึบ นะครับแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะก็เป็นสีเครื่องบินนะครับผมใช้สีเหลืองนะก็เอาขนแกะสีเหลืองออกมานะครับแล้วก็วางไปเลยนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผม8บล็อกนั่นเองนะครับ นะครับแล้วเราก็เก็บไปเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมวางปุ่มตรงนี้ด้วยเดี๋ยวปุ่มเดี๋ยวค่อยวางแล้วกันนะครับแล้วก็เอากระจกมานะครับผมใช้กระจกสีอะไรวะสีดำมะ สีดำมั้งนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคสีดำนะครับแล้วก็วางแบบนี้ไปนะครับ นะฮะกระจกนี้เราก็เก็บไปเลยนะฮะแล้วก็เอาบันไดนะครับวางแบบนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับส่วนของปีกนะครับแล้วก็วางแบบนี้ไปนะครับประมาณ7บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับผมนะเผื่อมีฝรั่งเข้ามาดูนะครับ <laughs> นะฮะโอเคแล้วก็ทุบตรงนี้ออกไปนะครับปึ๊บนะครับ เอาไว้ใส่ไอ้นั่นเองนะฮะไอ้ที่เปิดปิดนะฮะแบบนั้นนะครับก็วางอีก7บล็อกข้างๆเลยนะฮะ1 2 3 4 5 6 7นะครับ ปึ๊บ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  นะครับแล้วก็ทุบเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บ นะฮะแล้วก็หยิบอันนี้มานะครับ วางไปเลย นี่นะฮะแล้วก็อีกข้างนึงด้วย <coughs> อีกข้างนึงด้วยนะครับ นี่ นะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับต่อมาเลยนะฮะเราก็ทำการ วางกรอบรูปนะครับตรงนี้เลยนะครับแบบนี้ไปนะครับอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ ชึบนะฮะแล้วก็ใส่อันนี้ไปนะครับปึ๊บ นะครับอาจจะรู้สึกว่ามันจะเหมือนแบบอะไรวะที่แบบเปิดแบบเข้าไปนั่งได้อะไรประมาณนี้นะครับแบบจินตนาการไปอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะแล้วเราก็เอาปุ่มนะครับมาวางตรงนี้ไปนะครับปึ๊บ นะฮะต่อมานะครับเราก็มาทำปีกข้างหลังกันนั่นเองนะครับเราก็วางบล็อกอันนี้ไปนะครับปึ๊บปึ๊บ นะครับต่อมาเราก็วางบันไดตรงนี้ไปเลยนะครับชึบ ชึบ นะครับแล้วก็ วางด้วยบล็อกนี้นะครับ2บล็อกชึบนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ นะแล้วก็วางตรงนี้ไปนะครับ อีกบล็อกหนึ่งนะครับนี่นะครับต่อมานะครับเราก็ใช้เจ้าขนแกะนะครับ แผ่นบางๆนั่นเองนะครับนี่นะครับสีขาวนั่นเองนะครับแล้วก็วางตรงนี้ไปชึบชึบนะฮะชึบชึบนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคเป็นไงเสร็จแล้วนะครับสวยและหรูมากเลยนะครับนี่ นะฮะก็3ลำนะครับโอเค เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเครื่องบินนะฮะที่ผมสอนสร้างไปนั่นเองนะครับโอเคนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกด Like นะก็อย่าลืมกด Subscribe นะเพิ่มกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติชมคลิปกันได้นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บๆ
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับแล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ